ทักษิณ ชินวัตร อดีตประมุขฝ่ายบริหารของไทย เป็นหนึ่งในตัวละครการเมืองที่มีสีสัน โลดแล่นบนหน้าสื่อ และเป็นที่สนใจจากสาธารณชนมายาวนานกว่า สามสิบ ปี และเขาเพิ่งจะฉลองวันเกิดครบ เจ็ดสิบสาม ปี พร้อมกับครอบครัวในต่างแดน หลังจากต้องคดีจากศาลไทย ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างพลเมืองคนไทยได้ แต่เขายังคงเป็นอีกหนึ่งขั้วการเมืองที่สำคัญ และมีบทบาทต่อหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย ไปจนกว่าจะหมดสิ้นลมหายใจ เพราะล่าสุด ยี่สิบหก กรกฎาคม ทักษิณปล่อยคลิปวันเกิดและมีประโยคเด็ดที่บอกว่า ผมสั่งครอบครัวตายไม่เผา ให้เก็บไว้ ให้เก็บร่างไว้ไม่ให้เผา นี่คือสิ่งที่ผมต้องการให้การต่อสู้ของผม ให้ชีวิตผมเป็นอมตะของครอบครัวของลูกหลาน ขณะที่สสแกนนำและสมาชิกพรรคเพื่อไทยต่างโพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิดทักษิณอย่างพร้อมเพรียง เหมือนกับหลายปีที่ผ่านมา รวมทั้งในหลายจังหวัดก็ได้มีการจัดงานทำบุญให้กับทักษิณด้วย เป็นที่น่าสังเกตว่าทักษิณประกาศถึงการกลับประเทศไทยหลายครั้ง โดยนายอัษฎางค์ยมนาค นักวิชาการอิสระโพสต์ Facebook ว่าโทนี่หรือทักษิณประกาศกลับบ้านทุกปี แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะประกาศบ่อยที่สุดจากไทม์ไลน์ดังนี้ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลับแน่แต่เมื่อไหร่ค่อยบอก ต่อมา สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลับไทยแน่แต่ขอบอกเวลาทีหลัง และก็สุวรรณภูมิไปประตูหน้าไม่ไปประตูหลัง หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยากกลับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ขอดูเวลาให้เหมาะเจาะ จะกลับเมื่อไหร่จะบอก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้รู้ว่าผมกลับไปไม่เป็นปัญหากับประเทศไทยแน่ แต่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและคนไทย หวังว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมจะเป็นของขวัญให้คนไทยไปทำงานรับใช้คนไทย และประเทศไทย แล้วไปช่วงไหนเมื่อไหร่ผมจะกระซิบน้องอิงคนเดียว น้องอิงจะเป็นคนบอกคนเดียว คนอื่นไม่บอก ไม่ได้ มันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ ไม่เป็นภาระคนไทยแน่นอน จากนั้น หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาตอกย้ำคำเดิมว่า พอศนี้กลับไทยแน่นอน และล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดนครราชสีมา ทักษิณโฟนอินมาจากประเทศดูไบ พูดคุยกับเครือข่ายคนเสื้อแดง พร้อมร่วมเป่าเค้กวันเกิด พร้อมระบุว่า ปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะ ปีหน้าเราเจอกันที่เมืองไทยก็แล้วกัน เมื่อกลับไปจะกลับไปเยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนทุกจังหวัดทุกอำเภอ ท่ามกลางการส่งเสียงปรบมือดีใจของบรรดาเครือข่ายคนเสื้อแดง การกลับไทยของทักษิณมีขวากหนามสำคัญที่สุดคือคดีความ โดยกรุงเทพธุรกิจได้รวบรวมคดีของทักษิณมานำเสนอ พบว่านายทักษิณมีคดีที่ถูกกล่าวหาว่าทุจริต และถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิพากษาจำคุก รวมถึงคดีที่อยู่ระหว่างการไต่สวนของปปช.ซึ่งได้มีการตัดสินพิพากษาจำคุก หก คดี รวมโทษ สิบสอง ปี ยกฟ้อง สอง คดี และ สอง คดีอยู่ระหว่างการไต่สวนของทางปปช.ฉะนั้นหนทางเดียวที่ทักษิณจะกลับบ้านได้ คือต้องมีบัตรผ่านที่สำคัญคือพรบนิรโทษกรรม ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เคยมีร่างพรบนิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิด เนื่องจากการชุมนุมทางการเมือง การแสดงออกทางการเมืองของประชาชน ที่เป็นชนวนความขัดแย้ง จากคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยออกมาเดินขบวน ที่ต่อมาเรียกกันว่าออกบัตรเชิญเรียกทหารเข้ามารัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำให้พลเอกประยุทธ์เข้าสู่อำนาจจนรากงอกถึงปัจจุบันนี้ อย่างไรก็ตามก่อนที่จะไปถึงพรบนิรโทษกรรม อันดับแรกคือทักษิณต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ค่ายเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ และเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ คำถามสำคัญคือขั้วลายพรางผู้กุมอำนาจรัฐมา แปด ปี จะแก้เกมอย่างไรที่ไม่ให้พ่ายในกระดานการเมืองหมากสำคัญนั่นเอง